ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะขอพูดถึงโชว์ที่ตราตรึงที่สุดในฤดูกาลนี้ครับว่าจะมีโชว์ไหนกันบ้างเรียกได้ว่านะครับหมอลำแต่ละคณะก็ทยอยเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไปชมแบบสดๆหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ประถมบันเทิงศิลป์เปิดไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็มีอีสานนครศิลป์นกยูงทองครับแล้วก็หลายๆวงที่กำลังเตรียมตัวที่จะเปิดฤดูกาลครับทุกคนเรียกได้ว่าเปิดใส่ฤดูหน้าฝนกันเลยทีเดียวนะครับวันที่7เนาะของระเบียบวัฒนศิลป์ก็กำลังจะนะครับทยอยเปิดฤดูกาลนั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกได้ว่าแต่ละคณะนี่คือโอ้โหนะครับสร้างสรรค์ผลงานมาสุดฤทธิ์เลยนะครับส่วนวันนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยขออนุญาตพูดถึง3โชว์ที่เรียกได้ว่าตราตรึงที่สุดสำหรับพี่อุ้มอิ้มนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นโชว์ของแม่เหล็กแต่ละวงแล้วกันเนาะอ่ะเริ่มต้นด้วยประถมบันเทิงศิลป์ครับซึ่งพี่อุ้มอิ้มเนี่ยได้มีโอกาสไปดูแบบสดๆนะครับสำหรับน้องบิวจิตรฉรีญาครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหโชว์เพลงลำแพนแทนใจนะครับนะซึ่งจะเป็นปลายปากกาเนาะของพ่อดาบสอเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงเหมือนกับเล่าเรื่องราวของน้องบิวจิตรฉรีญาเองเลยครับทุกคนเนาะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่อลังการมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าประถมบันเทิงศิลป์ปีนี้คือ โชว์เนาะเขาเรียกว่าอะไรโชว์ในช่วงเปิดวงน่ะคืออลังการงานสร้างมากๆต้องบอกว่าปังมากๆแล้วก็ในช่วงที่น้องบิวจิตรฉรีญาเปิดตัวมานะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเปิดตัวได้อย่างสมศักดิ์ศรีเนาะสำหรับประถมบันเทิงศิลป์เรียกได้ว่าเขาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการท่าเต้นลายเต้นอะไรต่างๆอยู่แล้วสำหรับประถมบันเทิงศิลป์ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเสียงน้องบิวคือพุ่งทะยานมากๆนะครับเสียงดีมากเป็นผู้หญิงที่เสียงดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆครับทุกคนบรรยากาศวันนั้นเนาะก็ถือได้ว่าโอ้โหไม่มีฝนเลยสำหรับวันที่เปิดวงประถมบันเทิงศิลป์นะครับพ่อดาบสอก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆในเรื่องของ prop ต่างๆของการแสดงโชว์นะครับทุกคนเรียกได้ว่าโชว์ของน้องบิวจิตรฉรีญาเนี่ยเหมือนวันนั้นน้องร้องประมาณ 3-4 เพลงได้แล้วก็เป็นเพลงที่โด่งดังของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับน้องบิวจิตเนาะพอบรรยากาศที่น้องออกมาเนี่ยครับทุกคนโอ้โหเหล่าบรรดา LGBTQ ซึ่งต้องบอกได้ว่าน้องบิวจิตรฉรีญาเนี่ยเป็น ขวัญใจเนาะ LGBTQ นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าคนก็เข้าไปขอถ่ายรูปเข้าไปมอบรางวัลน้ำใจกันเยอะแยะมากมายถือว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ตราตรึงอีกหนึ่งโชว์นะครับทุกคนเพลงเปิดตัวมาด้วยลำแพนแทนใจนะสำหรับน้องบิวจิตรฉรีญานะครับซึ่งเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งเปิดตัวบนเวทีประถมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกด้วยสำหรับเพลง รำแพนแทนใจนะครับนะก็สำหรับประถมบันเทิงศิลป์พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสให้10 เต็ม 10 ไปเลยนะสำหรับน้องบิวจิตรฉรีญานะอ่ะมาต่อกันอีกกับอีกหนึ่งโชว์ครับเป็นโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือโชว์ของซ้อแอนครับทุกคนดอกหญ้าในป่าปูนโอ้โหเรียกได้ว่านี่เลยครับเป็นภาพด้านหลังของพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ สำหรับดอกหญ้าในป่าปูนนะครับทุกคนคุณแอนอรดีเนี่ยมาในชุดสีเขียวแล้วก็นี่เลยครับเป็นชุดราตรีแบบฟูฟ่องมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าโชว์นี้คืออลังการนะครับอลังการแล้วก็เสียงของคุณแอนอรดีคือดีมากๆซึ่งเป็นเพลงที่เหมาะกับคุณแอนมากๆเลยนะดอกหญ้าในป่าปูนเนี่ยเพราะว่าคุณแอนเนี่ย เริ่มต้นมาจากเป็นนักร้องสายประกวดใช่ไหมครับซึ่งคุณแอนจะเหมาะมากกับเพลงอะไรอย่างนี้แล้วก็เสียงคือ control ไว้ได้ดีมากวันเปิดฤดูกาลแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาเป๊ะอยู่แล้วเนาะสำหรับคุณแอนอรดีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับ พอโชว์นี้เสร็จปุ๊บนะครับคุณแอนก็เปลี่ยนมาเป็นกระโปรงสั้นเนาะแล้วก็แดนเซอร์ก็จะออกมาเป็นชุดสีแดงนะครับสวยงามมากนะครับทุกคนโชว์นี้ถือว่าสวยงามแล้วก็ตาตรึงนะครับเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนเลยคนกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆสำหรับโชว์นี้นะครับนะซึ่ง เปิดตัวมาด้วยเลือกเพลงได้ดีถือว่าหมอลำใจเกินร้อยคุณแอนอรดีเนี่ยเลือกเพลงได้ดีครับแล้วก็แดนเซอร์คือเต้นแบบพลิ้วไหวมากๆนะครับนะก็สำหรับโชว์นี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสชอบมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเวทีปีนี้เนาะของหมอลำใจเกินร้อยคือจัดเต็มแล้วก็ grand opening มากๆชอบมันเป็นสัญลักษณ์ของดอกบัวไหมทุกคนดูแบบคล้ายๆดอกบัวนะซึ่งพอมาเป็นโชว์ของคุณแอนเนี่ยเราเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นดอกบัวไปหมดอะทั้งเวทีแล้วก็ชุดแดนเซอร์อะไรต่างๆคือเป็นดอกบัวนะเป็นแบบดอกหญ้าในป่าปูนนะหรือว่าเป็นดอกหญ้านะเป็นดอกหญ้านะครับนะไม่ใช่ดอกบัวนะ <laughs> ชอบมากๆนะครับทุกคนชอบมากๆคือ แดนเซอร์เนี่ยเหมือนออกมาไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเล่นนะครับเล่นกับดอกไม้แล้วก็พริ้วไหวสวยงามนะครับซึ่งเป็นโชว์ที่ตราตรึงแล้วพี่อิมข่าวกระแสเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับนะสำหรับโชว์นี้ให้ไปเลย10 10 10นะครับนะสำหรับโชว์คุณแอนอรดีนะเปิดตัวออกมาได้ดีมากๆมาต่อกันเลยนะครับสำหรับโชว์ของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซึ่งเป็นแม่เหล็กนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนโชว์นี้คือตราตรึงมากๆเชื่อว่าหลายคนรอคอยให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยพูดถึงนะครับสำหรับโชว์นี้ต้องบอกเลยว่าเปิดมาด้วยเรื่องราว story ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วตั้งแต่น้องเนี่ยนอนอยู่คอกวัวเนาะซึ่งบอกเล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเป็นเสียงน้องเนี่ยขึ้นมาเลยครับทุกคนซึ่งโอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเอาใจแฟนคลับหนักมากซึ่งรู้ว่าดึงอารมณ์คนได้โชว์เนี้ยคือดึงอารมณ์คนดึงอารมณ์อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยไปด้านหน้าเวทีเลยแล้วก็ต้องไปมอบรางวัลน้ำใจด้วยนะทุกคนเนาะ <laughs> คือโชว์นี้แบบดีมากๆแล้วก็ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยน้ำตาไหลกันเลยทีเดียววันแรกที่เปิดฤดูกาลออกมานะทุกคนแล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย โอ้โหร้องไว้ได้ดีมากๆสำหรับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านซึ่งเปิดตัวมาด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนาะก็ถือว่า23ล้านวิวแล้วสำหรับหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยนะครับทุกคนมีลูกเล่นก็คือถือเป็นกล่องของขวัญสีขาวมาก็เหมือนแบบ ลายเต้นแบบจินตลีลานิดนึงนะครับเหมือนโชว์นี้เลยเรามีความรู้สึกว่าโชว์จะแบบลายเต้นอะไรคือแบบ เหมือนแบบจินตลีลาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเยื้องย่างนะครับเนาะเป็นเพลงช้าที่เต้นได้นะครับเนาะทุกคนถือว่าเป็นโชว์ที่ตราตรึงมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนั้นเนี่ยน้องมาในชุดสีม่วงนะครับแล้วกราฟิกด้านหลังเวทีก็คือเป็นสีม่วงหมดเลยวันนั้นคือตาตรึงมากๆและเสียงน้องคือดีมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องหอบฝันมาหลังฮ้านดีมากๆในวันแรกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคนไปด้านหน้าเวทีวันที่น้องออกมาโชว์นะครับเรียกได้ว่าคนเนี่ยเข้าไปยืนเต็มเลยนะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยแทบจะ ตะเกียกตะกายเข้าไปแล้วกว่าจะไปถึงตัวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่อลังการแล้วก็ตราตรึงแล้วก็หลายคนรอคอยมากๆนะครับถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับโชว์แม่เหล็กอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะแล้วก็ต่อมาด้วยเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านเนาะซึ่งเป็นเพลงของน้องที่กำลังโด่งดังนั่นเองนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งคือเป็นคนที่ eye contact ดีมากๆนะครับ eye contact ที่ส่งสายตาหาพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีแล้วก็คนดูแบบคือน้องจะมองแบบกว้างมากๆแล้วก็ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่ตราตรึงมากๆสำหรับฤดูกาลนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับให้ หอบฝันมาหลังฮ้าน10 เต็ม 10 ไปเลยต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่ตราตรึงแล้วก็อลังการนะครับนะ แล้วก็โอ้โห3โชว์นี้นะต้องบอกว่าสุดยอดมากๆอย่าพลาดชมเลยสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับต้องบอกได้ว่าคุ้มมากๆนะคุ้มมากๆยิ่งไปดูโชว์อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนยิ่งคุ้มมากๆแล้วแบบโอ้โหตราตรึงอะนะครับทุกคน3โชว์นี้ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่หลากหลายเนาะเป็นโชว์ที่แตกต่างกันไปอย่างบิวจิตรฉรีญาเนี่ยเขาก็จะมาแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาในแบบเสียงแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่รู้สึกว่าของปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยบิวจิตรฉรีญาจะเป็น ตอนนี้ถ้าเป็นเจ้าภาพจ้างก็น่าจะจ้างเป็น2ต่อเนาะทุกคนเนาะเป็นจ้างน้องขึ้นมาด้วยเหมือนคุณแอนอรดีแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยคือไปดูแล้วก็ไปดูน้องได้เลยซึ่งน้องไม่ได้ไปแบบรับงานด้านนอกประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ น่ารักมากสำหรับ3โชว์นี้ชอบมากๆแล้วก็สมศักดิ์ศรีในการเปิดฤดูกาลในครั้งนี้มากๆเดี๋ยวเรามารอดูระเบียบวาทศิลป์กันนะครับทุกคนซึ่งน้องเต้าหยองไปเจอในวันเปิดฤดูกาลของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับต้องบอกว่าน้องเต้าหยองก็น่ารักแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูน้องเต้าหยอง spoil ไว้นิดนึงว่าลายเต้นปีนี้น่าติดตามมากๆนั่นเองครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบโชว์ไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคนละ1คอมเมนต์แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับรักทุกคนนะครับ